ไปแล้ว
ลายเซ็นของผมเป็นไง
ไม่ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพอบอกว่าขอเสียงคนสวยหน่อยครับโอ้โหกรี๊ดกันเต็มที่
ต้องขอแบบนี้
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 ทุกคนสวยไม่เท่าไหร่แต่คนมั่นใจจริงๆ ทุกคนมั่นใจ
ไม่แต่การ
ความมั่นใจทำให้ทุกคนสวยขึ้นอีก10 เท่า
ไม่แต่ว่าการดูพี่เก่งเนี่ยมันทำให้ผมได้ท่าเต้นใหม่ด้วย
อะไรอีกอะ
ใช่ผมเพิ่งรู้ว่าพี่เก่งเต้นแบบน่ารักมาก
ใช่ไหม
แล้วตอนอยู่ข้างเวทีถามแคนอยากถีบมันเหมือนพี่ไหม
แล้วน้องแคนตอบว่า
อยากไม่อยากไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเพลงต่อไปไม่ธรรมดาใช่ไหมทำไม
พี่คนนี้แบบ
ทำไม
เข้าใจแล้วว่าทำไมบ้านเก่งต้องเป็นสีชมพู
ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ทำไมพี่
ชีวิตแกเหมาะกับหัวใจมากอะ รู้สึกว่าตลอดเวลาทุกก้าวที่ทำมารู้สึกจะมีหัวใจปิ้ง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 ตลอดเวลา
ใช่ไหม
เอาพี่เพลงขึ้นพอเพลงขึ้นปุ๊บ
พี่ทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่สิ
บ้าเวอร์
ใช่
อะไรพี่ก็ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเขาร้องกันสองคน
ผมเหรอ
ไม่ก่อน
เรากลับเถอะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่เพลงนี้ที่อยากร้องสองคนเพราะว่าน้องแคนเคยเอาไปร้องในคอนเสิร์ต
ใช่ครับ คือตอนนั้นต้องบอกว่า ร้องแล้วกัน
พี่ให้โอกาสน้องก่อน มันเหมือนในสไตล์ไหนต้องอยู่หลังเวที
มี อยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่หางตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจ เสียทั้งน้ำตา ไม่เหลือใครใครไม่เคยมา เป็นช่วงเวลาที่มืดมน
แต่เป็นเธอที่เคย ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์ ทน เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงแผ่วราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟเมื่อดินลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
ไม่เจ็บช้ำก็คงไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในตอนที่ยืนไว้ แค่ใครจะสำคัญ ไม่เววาก็คงไม่สนคนข้างๆกัน เพิ่งรู้ในวันที่ใจสั่นว่าเธอเท่านั้นที่เป็นห่วงแต่ก็เป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์การทน
ทุกคน
เธอ เพราะเธอเป็นเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟเมื่อมีลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ต้องรอ แสงไฟเมื่อมีลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน เท่าไร เท่าไร ดวงดาว
เอาไป
ชัดเจน
เออ เย้ ต่อไป โอ้โห เลอค่า
เลอค่า
ลึกซึ้งนะลึกซึ้ง
ลึกซึ้งคำว่าเลอค่าเนี่ยนอกจากใช้จากเพชรแล้วเนี่ย เรายังใช้กับแคน ครับ เราจะได้รู้ไว้ว่า แคนมีคุณสมบัติในการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เป็น ปีถัดไป ใช้ว่าแคนเลอค่า
เลอค่า
โอเค
เล่นเล่นเล่น
ขอเชิญแคนนั่งก่อน
ครับผม